สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า วันนี้หลังเลิกเรียนจ้า ทำผัดมาม่า ผัดมาม่าใส่เบคอนค่ะ สวัสดีหลังเลิกเรียนค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างเนาะสบายดีไหมคะ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็น่าจะ เข้า เย็นตอนเย็นแล้วมั้งคะนี่ ที่นอร์เวย์ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งค่ะ จะเข้าบ่ายสองอะ เพิ่งเลิกเรียนมาค่ะ มาถึงก็ผัดมาม่ากินเลยเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้ห่อ ไม่ได้ทำอะไรไปกินที่โรงเรียน วันนี้เราจัดเต็ม เข้าโรงเรียน2 โมง 2 โมงครึ่งเลิกเรียนเที่ยง เที่ยง 40วันนี้ ติดรถมากับ พี่คนไทยด้วยกัน เดินมาถึงบ้านเร็วหน่อยปกติจะรอรถโดยสารประมาณบ่ายโมง 40ค่ะ ที่นอร์เวย์อากาศหนาวแล้วค่ะ ตื่นเช้าๆก็0 องศา1 องศา เดินไปโรงเรียนตัวสั่น <laughs> หนาว วันนี้ได้การบ้านมาเพียบเลย ขอ ทานข้าวกินอะไรเสร็จ บำรุงสมอง ต่อไปก็ทำการบ้าน วันนี้อาจารย์ให้มาเยอะเลยค่ะ เบคอนร้อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ ขออนุญาตแวะมาทักทายแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตทานผัดมาม่าก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ